สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาพบกับช่องแม่หมูพาโชคค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แม่หมูสิพาเดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ 578 เนาะค่ะ เพื่อจะมาตามแนวทางของปู่ 578 ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2565 เนาะค่ะ แนวทางของปู่ก็มีงวดเข้างวดหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ค่ะ มาแล้วก็มารับชมรับฟังไปพร้อมๆแม่หมูเลยค่ะ
เป็นไงวะหั่นน่ะ พลาดเลยเนาะ
ครับปู่
แต่ว่าเลขดับอยู่ได้อล่ะ
เลขดับ ดับอยู่ปู่
บ่ออกอีหลี เออ มันก็ลดต้นทุน
ฝันปู่ฝันว่ามาขับรถให้ปู่
พลาดแล้ว ว่ามันพลาดแล้ว
921 เป็น อู้ ถ้าเป็น 20 นะปู่เนาะ
หลักสิบหลักหน่วยบ่เข้าเลย
ครับปู่
บัดนี้เลขดับนี่บ่ออก
เลขดับ
เออ ดับบ่ออกแล้ว
ครับผม
กากบาทว่ามันก็บ่ออก ว่ากากบาทโกงกันก็ใส่ได้ ผ่าน
ผ่านปู่งวดที่แล้วครับผม นี่ ครับปู่ โอ้
อันนี้เลขดับเนาะค่ะ
ชุดเลขดับปู่
วงกลมไปแล้ว
ครับ
ระวังแต่ศูนย์มาอีก
ค่ะ
ครับปู่
คันศูนย์มา ระวังตาม 0330
ปู่
ตัวเก่า
ที่ปู่ฝันโค้งสุดท้ายฝันว่าไปกินน้ำในโอ่ง มีเต่าเห็นบ่ปู่ โอ่งก็เป็นศูนย์
โอ่งมันเป็นศูนย์อยู่แล้ว
ครับปู่
ก็ว่าเลขมันมีศูนย์
ครับผม
มันว่ามัก 04 ไปออก 02
เนาะปู่
โอ้ย
โอ้ ละตีน้ำเป็นหนึ่ง
น้ำมันก็หนึ่ง เต่ามันเป็นสี่ บัดนี้ ครับ โอ่งมันเป็นศูนย์
ครับปู่
มันก็โอ้ยพลาดเลย
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ชุดดับบนล่างปู่ดับอยู่นะครับผม เอาไปตัดตัวเลขเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ 1881 1771 2112 5665 1331 6776 9779 5225 อันนี้ตรงกันก็คือดับเนาะปู่เนาะ ครับผม
มันลดต้นทุน
ลดต้นทุนครับพี่น้อง
ดับก็คือดับบ่ออก
ครับ
มันก็พลาดนี่เลยว่าหั่นบ่
ครับปู่
หลายตัว ตัววิกากบาทก็ใส่ได้ว่าหั่นบ่พา
ครับผม
บัดนี้ก็นี่เราบัดนี้
ครับ
บัดนี้เลขลอยมาไล่มาลงเจ็ดว่าหั่นมันบ่มาสิ
ครับปู่ ครับ
ยุ่งก็หลาย
แม่นอยู่ครับ
สูตรลอยมาไล่ลงเจ็ดเนาะปู่เนาะ
ลอยมาไล่ลงเจ็ด
ครับปู่
7 กับ 9 อยู่หลักหน่วย บอกให้เลย
7 กับ 9 อยู่หลักหน่วย
หลักหน่วยล่าง
ครับปู่
เลขมันเป็นจังซี่ได้เลข
ครับ
มันใช่กับปากกาเขาบ่มี เพราะว่าบอกให้เอฟซี
เนี่ย นี่บอก
เนี่ย 1 กับ 2 มาล่างนี่ ตามสูตรมันเคยเห็นมา
ครับ
ยุ่งก็ยังว่ายุ่งหลายหนเนี่ย
ครับปู่
เยอะ
ค่ะ
ครับปู่ โอ้ สูตรที่แล้วนี่ 1 กับ 2 บ่ปู่
สูตรตาราง คือเอา 1 บวกหลักนี่
ครับ
1 บวก 0 ได้ 1 1 แล้วก็ 2
ครับปู่
มันมา 2 อีก บัดนี้ก็
ครับ
1 บวก 1 ได้ 2 2 แล้วก็ 3
ได้ 2 กับ 3 อีก
ต้องไปล่าง สองตัวนี้มาล่าง
ครับ ตรงมาล่าง
บัดนี้เลขมันก็เลยเด่น 3
ครับปู่
หลักหน่วยมันจะมีอยู่ 7 กับ 9
ครับ อืม ครับ นี่ครับท่านผู้ชม
2เนี่ยเป็นได้จะตัดออก 012 2บวก2เป็น4ตามที่จริง4มันดับบนดับล่างมันก็บ่มี
ครับปู
มานี่ออก9 6 6บวก6เป็น12 2บน2ล่างบ่มีเหลือ3ตัวเดียว
ค่ะ
ครับ
อย่าลืมว่า12 2เป็น24ว่าหันมาหลักหน่วย2
ครับ
12 6เป็น72บัดนี้
ครับ
ไปหลักหน่วยแล้วเลยคูณ บ่ไปบนกับไปล่างก็เลยว่างให้7หลักหน่วยเด่นตัวเดียว
บนปู วิ่ง 3บ่ปู
วิ่ง3บนเลยล่ะ3 บน
ครับ
วิ่ง3บนบัดนี้ล่างกัน
3จะมาหลักหน่วยบ่ปู
3มาหลักหน่วย
6กับ4นี่หลัก10
หลัก10 6กับ 4
ครับ ถ้าเป็น3ตัวได้ปูได้ตัวไหน
กันไว้เนี่ยถ้ามันมาล่างถ้ามันมา0อีก
ปู ครับ
กันไว้ทั้งบนทั้งล่างมี0 3 3
เอาปูถ้าหลักร้อยบนนี่ปู3ตัวจับยังปู3ตัวได้ตัวไหน
หลักร้อยมันเนี่ยมันมีตัวเดียว
ครับ
โยมแม่เข้ามาอีกแล้ว
ครับ
หลักร้อยหลักร้อยร้อยบน
ครับ
4ตัวเดียว
ครับ หลักร้อยบน4ตัวเดียว ครับปู โอ้
ลงคลิปอยู่3443
443ครับปู
403
โอ้เอาปูเขียน3ตัวน้ำเนี่ยปู หรือยังท่านได้เขียน3ตัวน้ำเนี่ยปู3ตัว
3ตัวมันจะมี4 4 3
ครับ
4 0 3
ครับ
4 6 3
ครับปู
ไม่ทัน
จังหาปูจะฟันอีกที่น้องหนึ่งก็ปูเนาะไกลๆเนาะครับผม3ตัวครับปูฟันหลักร้อยที่4
บ่ให้หลายตัวดอกเลขถือคือถือผิดคือผิด
ค่ะ
คันให้หลายๆมันก็บ่ไหวแล้ว
ครับและล่างนี่ปูล่างนี่3เพื่อกัน
เด่นคู่เดียวนี่
37
เนี่ยช่วงนี้เป็นตัวกันนี่ซื่อ
ครับ37 39 30เอา30 03นี่ทั้งบนทั้งล่างบ่ปู
มันมีทั้งบนทั้งล่างนี่3 0 3 3 0
ครับผม
นี่ได้จับตัวนี้
ครับปูจับตามสูตรที่คัดมาได้นี่คือ2กับ3
ไปล่าง
ครับ
อย่าลืมว่าเลขคูณไปหลักหน่วยเด้อ12ออก42 12 2เป็น24
ครับ
บานี่2บวก2หน่วยบวกหน่วยดับ4ทั้งบนทั้งล่างบ่มาอีหลี
ครับ
เหลือ2ตัวเดียวไม่มาหน่วยบนก็หน่วยล่างออก02งานมา02หลักหน่วย
ครับ
มานี่12 6บานี่เป็น72 6กับ6หลักหน่วยบวกกันเป็น12 2บ่มีเหลือ7ตัวเดียวที่มาหลักหน่วย
ครับปู
ปูว่าแบบนี้โลดเลขคูณปูไปชอบลักแต่หลักหน่วย
ครับ
มันบ่ไปหน่วยบนมันก็ไปหน่วยล่าง
ครับผม
แต่ว่าเลขมันเด่นล่างมันนี่7เนี่ยร้อยมาไล่นี่
นี่ครับ
มันเคยไปตาราง
ลอยมาไล่ได้7
มันพลาดแล้วว่าหั่นน่ะ
ครับ
มานี่ 8 3ก็โกงกัน
ครับ
ได้คือ39
ครับปู
ครับ
92ก็โกงกันได้คือ39
ครับ
ครับ
38โกงกันได้คือ37
ค่ะ
ครับ
มันจะไปลักษณะดี
อืมครับปู
แต่ว่างวดนี้เล่นง่ายเนาะครับ มี 3ติด3เนาะครับ
อืม แมน
อืม
สามบนสามล่าง
ว่ามันใจตัวนี้เพราะเอาตามรอยมาไล่
ครับ ลอยมาไล่สุดลอยมาไล่นี่ได้เจ็ดนะปูเนาะ
คันจะไปซื้อ76 79ไปละเด้
ครับ
มาได้
ติดดับ
ไปแล้ว
ครับปู
ถ้านั่นเหลือ7ตัวเดียว
ครับ
ต้องเอามาใส่เลขตัวนี้
ครับ
คันจะไปซื้อ72มาได้บัดนี้12 6เป็น72ไม่มาด้วยกันมาหนึ่งตัว
ครับ
มาหันกับ12 2เป็น24ไม่มาด้วยกันมาหนึ่งตัว
ครับปู
ปูมามักสี่มันผัดบ่มาซ้ำๆไปสองซะ
ครับปู
นะ มานี่คือกันกันจะไปซื้อ72บ่ได้2กับ3นี่มันเลขมันเด่น700มาไล่นี่ตัวเดียวต้องเอาไป 37ตัวเดียวหาลอตเตอรี่ซื้อเต็มๆเลยตัวนี้37เด่นๆ39เป็นตัวรองตัวนี้ 03
อืม ครับ อืม ครับปู 30ตัวกัน
30น่าตัวกัน
ครับปูอืม ครับแต่ว่ากระดับแมนเด้อครับท่านผู้ชมนี่ครับผม ดีครับ
ขันผู้ใดพี่ขายลอตเตอรี่ขายลอตเตอรี่เบิ้งก้อนเขาอยู่นี่ครับ เอามาเลยนี่
สามปู
นะเอาลอตเตอรี่ไม่พูดนะนี่37นี่
ครับโอ้
<laughs> เอาคู่เดียวบ่กลับว่า
ค่ะ
ตรงตรงๆเล่นมาปู
ฮะ
ตรงตรงๆเล่นมาปู ตรงตรงๆเล่นมา37ตรงตรงๆเล่นมา
ก็ว่า 37นี่มันเด่นน่ะนะเด่นล่างมั่นใจห้อง
ครับ มั่นใจพร้อม
ค่ะ
เพราะว่าเอาตามเลขคูณ
ครับ
12 6เป็น72
ครับ
ไปตัวหนึ่งหลักหน่วย
อืม ครับปู
มาหัน12 2เป็น24มาหลักหน่วยตัวหนึ่งออก02นี่เด้
ครับ
เลขสูตรนี่เนาะมันไปใต้ตารางนี่
อืม ครับ
นี่มานี่2กับ3
ครับปูโอ้ ร้อยมาลัยลอยมาลัยนี่กะมาลางนัวปูเจ็ดเนี่ย
มันลง 7
สุ ลงเจ็ด
บางทีมันก็มาบางทีมันก็ไปตัวเดียวในลอยมาไล่
อืม ครับปู
มันก็พิษว่าหัน
ครับเอาปู
คันจะไปซื้อ79ก็ว่าได้76ก็ว่าได้พี่เด้76 67 79 97ไปล่ะ
ครับปูเขียนปูหา78ให้นะครับนี่ครับ
ว่า2เก่ากวงกันละเด้
ครับ อืม
ไปคือ39มันจะมันกลับไปได้
ครับ
มานี่73 38ตรงกันแล้วอะไรคือ37ไปที่
ครับ
มันจะไปแบบหันสามมามันจะมาจังที่มาจังที่
ครับผม อ๋อครับท่านผู้ชมครับ10 ล่าง
10 ล่าง3ตัวเดียว
สามตัวเดียว ครับท่านผู้ชม
ให้ข้างปานนั้นละว่างให้ข้างปานนั้นละ
ครับ
ค่ะ แนวทางของปู
วิธีการเขาเอาเลขดับ
578เนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน พศ 2565 เนาะค่ะ
นี่วิธีการหาเลขดับ เขาจะเอาเลขอยู่นี่ผสมกัน
ปูเพิ่นก็ได้ปล่อยแล้วเด้อค่ะ
ครับปู
ปู
8118 7117 ยับหัวมาทางนี้เด้
นี่คือเลขลอยมาลัยเนาะค่ะลงที่ 7 เนาะค่ะ
8118 7117 2112 3113 6776 7667 6556 5225 นี่คือเลขดับที่ผู้ประกบ
ปูให้ฟันที่ล่างคือ 7 เนาะค่ะ ค่ะ ปูให้แนวทางบนก็คือ 63 43 เนาะค่ะ และตัวกันก็คือ 03 เนาะค่ะ
ทุกงวดเลยเป็นแบบนี้
หลักร้อยเนาะค่ะ ปูให้ที่ 4 เนาะค่ะ
บอกให้ก็ได้
แล้วก็จับคู่ให้มี 443 403 463 ปูเน้นที่
ดับบนดับล่างไม่ออก วิธีหาเลขดับ
63 กับ 43 เนาะค่ะ
เพราะหันกับพานเลย
03 เป็นตัวกันเนาะค่ะ ค่ะ
บ่ออกสักคูเลย
สำหรับแนวทางเลขล่างเนาะค่ะ ปูให้ที่ 37 กับ 39 เนาะค่ะ
นั่นละคนเขาลดต้นทุนเท่า
เน้นที่ 37 เนาะค่ะ
เพิ่มบนเพิ่มล่างเลยเหรอ
39 กับ 30 เป็นตัวกันตัวรองเนาะค่ะเนาะ
มันนี่ก็คือกัน
ค่ะ นี่ค่ะปูไหมาเนาะค่ะ
นี่แหละวิธีหาเลขดับปูบอกไว้ก็ได้
เลขล่างปูว่า หน่วยล่างก็คือ 7 กับ 9 เนาะค่ะ 10 ล่างก็คือ 3 เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
งวดก้อนก็บ่ออกเนี่ย
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
งวดก้อนเนี่ย
สำหรับเลขดับของปูก็บ่ค่อยพลาดเนาะค่ะ
งวดก้อนนะมัน
ก็มี 81 18 71 17 เนาะค่ะ
นี่งวดก้อนก็บ่ออก 2442 7447 5445 4004
21 12 56 65 13 31 67
3773 6336 2332 36 36มันมีแล้วนี่ออก 36 คือเอามันบ่ออกเห็นบ่
76 97 79 52 29 เนาะค่ะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ
นี่แหละวิธีหาเลขครับ
ปูเพิ่นก็ได้
บ่ได้เลข
แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นสิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะแม่หมูก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแม่หมูเนาะค่ะแม่หมูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2565 เนาะค่ะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ